All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb.
เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีเราผู้ใช้ดาบฟันวิญญาณทุกท่านเลยกันแล้วกันนะครับ วันนี้นะเราอยู่กับ map เดิมเช่นเคยนะครับสำหรับ map Project X นั่นเองนะฮะพี่เชื่อว่าหลายๆคนนี่ก็ยังจะเล่นแบบนี้อยู่นะครับ เพราะว่า map นี้มันก็อัปเดตมาค่อนข้างที่จะแบบเรื่อยๆนะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะครับมันมีการอัปเดตใหม่เข้ามานะก็คือการเลื่อนขั้นนะครับจากขั้นชิไคเนี่ยเป็น Bankai นะก็คือวันนี้เนี่ยมันอัปเดตมานะครับก็คือ Bankai นะครับของซันเกสึนะครับอีกอันก็คือเป็นดาบคาเทนเคียวคอสึนะครับก็คือพี่อ่านผิดแล้วแหละครับพี่ก็จะอ่านว่าคาเทนก็แล้วกันนะ ไม่รู้มันอ่านยังไงนะครับถ้าใครบอกพี่ได้ก็พิมพ์ภาษาไทยไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกนะพี่อ่านผิดแล้วครับพี่มาเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับอ่ะมันอัปเดตมานะครับก็คือขั้น Bankai นั่นเองนะครับหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่ามันอัปเดตขั้นชิไคมาแล้วเหรอใช่ครับปกติเนี่ยถ้าถือดาบนะพี่เห็นในคอมเมนต์เนี่ยมีคนบอกว่าทำไมไม่มี skill เหมือนพี่เลยครับทำไมไม่มีเลยก็คือถ้าปกติมันจะเป็นแบบนี้ครับใช่ไหมอ่ะปกติมันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นดาบฟันวิญญาณธรรมดาธรรมดานะครับที่ไม่ได้เป็นชิไคนะครับแต่ถ้าเรากด V นะฮะซึ่งต้องใช้ค่า mastery ทั้งหมด ยี่สิบห้า นะครับกด V ปุ๊บ ก็จะเลื่อนขั้นเป็นขั้นชิไคนะครับอันนี้ก็จะมี skill เพิ่มขึ้นมาเนาะอ่ะส่วน Bankai ก็คือการกด G ครับกด G ค้างนะครับให้มันชาร์จแบบนี้แล้วกด V ครับปุ๊บ อ่ะก็จะเป็นการกำเนิด Bankai นั่นเองนะครับอ่ะปิดไว้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวสองพลังเลยนะครับที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็คือซันเกสึนะครับกับคาเทนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับกดติดตามด้วยจากคลิปที่แล้วในที่เรารีวิวพลังเอ่อของบีชทั้งหมดนะครับก็ลองไปดูได้นะครับในคลิปอ่าในคลิปนั้นนะครับใน อี พี ที่สองเนาะไปสามารถหาดูได้ในช่องนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้จะรีวิวให้หมดให้หมดเลยนะครับว่า skill แบบว่าแต่ละ skill เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิว skill แรกกันก่อนเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่เปิด Bankai นะครับจะรีวิวแบบว่าเป็นดาบก่อนเลยนะครับอันนี้แบบธรรมดานะครับฮึบ skill แรกครับปุ้งผ่าขึ้นนะครับแล้วเกิดออร่ารอบตัวนะครับ skill ที่สองครับปึ๊บ อ่ะต่อมาครับชีไคลนะครับจะไปแบบเร็วๆนิดนึงนะครับคือการใช้เกสึกะเทนโชนะครับฟึบอ่าเป็นคลื่นดาบแบบนี้นะครับแล้วไประเบิดอีกทีนึงอ่ะ skill ที่สองครับบูคัตจึ๊บอ่ะ skill ที่สามนะครับฟึบต่อมา skill ที่สี่ครับฟึบอ่าสไลด์ไปแล้วก็งัดขึ้นบนฟ้านะครับ skill ที่ห้าชื่อจ้าอันนี้ก็เป็นการผ่าเนาะอ่ะก็มีประมาณนี้นะครับส่วนอยากดูรายละเอียดแบบเต็มๆก็ไปดูในคลิปนู้นละกันนะครับแหมเดี๋ยวมาเข้าสู่ขั้น Bankai กันเลยดีกว่านะครับเออฮ่า นี่โอ้โหนึกว่าซูเปอร์ไซย่านี่นะครับอันนี้ก็เป็นขั้น Bankai ของเอ่อซันเกสุนะครับค่อนข้างเท่นะครับเหมือนในเอ่ออนิเมะเลยนะครับเห็นไหมดาบเอ้ยสีดำสีดำเมี่ยงเลยมามาดูกันที่ตีธรรมดานะครับก็เป็นแบบนี้นะครับปึ๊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 บมามาดูกันที่ skill กันบ้างนะครับ skill แรกชุบอ้าวตั้งค่าครับแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ What the freak เฮ้ยโหดชิบหายเดี๋ยว skill แรกมันโหดมากๆครับดูดิแล้วคือมัน cooldown เร็วมากครับโอ้ยกี่ดาบวะเนี่ยหู damage ขึ้นพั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 นรัวๆเลยนะครับแม่งกี่ดาบวะให้ดู stat ก่อนนะครับประมาณนี้อ่า strength ห้าร้อยนะครับ magic power หนึ่งร้อยสามมาต่อกันที่ skill ที่สองนะครับมาวิ skill ที่สองคือเป็นการเอ่อน่าจะวิ่งเร็วนะครับอันนี้เอ้ยเหมือนเป็นการ warp ในช่วงพริบตาแต่วิ่งเร็วมากต่อมา skill สามครับฟึบ ชุบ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 โอ้โหเฮ้ยอลังการมากๆครับชอบมากๆเลยไอ้ Bankai เนี่ยของซันเกสึดูดิมามาดูกันที่ skill สี่นะครับฟึบเอออันนี้ก็เป็นงัดเหมือนกันนะครับ <laughs> เป็นการงัดนะแต่ skill มัน cooldown เร็วมากๆครับไอ้พวกเนี้ยต่อมา skill ultimate นะครับอันนี้ก็คือเป็น skill ulti ของมันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้นี่น่าจะ over แน่ๆเลยเพราะว่ามันเป็น ulti ไงฟึบโอ้เหมือนเดิมนะครับรูปแบบเหมือนกับธรรมดาเลยครับอาจจะเปรียบเทียบธรรมดาให้ดูอ่ะอันนี้คือ ultimate ของธรรมดานะครับอ่าเหมือนกันเลยมาแล้วเจ้าบอสข้ามาแล้วมา ได้เวลาตายนะครับจำได้ว่า อี พี ที่แล้วนี่มันโหดมากๆนะไอ้บอสตัวนี้โอ้โหดูดิจิตสัมผัสมันช่างเออหลักแหลมแล้วก็แม่นคมยิ่งนักเอออะไรวะคมยิ่งนักเออเพราะว่ามันจับเราได้ตั้งแต่ระยะไกลเลยนะครับจังหวะนี้มา Bankai เฮ้ยเจ้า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 โอ้ยอุ้ยเดี๋ยว ไม่โดน skill มันไม่ค่อยโดนนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวคราวนี้น่าจะโดนแล้วแหละปุ๊บอืมมันเขี้ยวอุ้ย เฮ้ยทีเดียวครับจอดโดน ultimate ทีเดียวจอดเลยครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Bankai ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับแหมโอ้โห บอสแม่งกากจัดๆอ่ะมานะครับคาเทนนะครับอันนี้ฟึบซื้อมาเลยอ่ะเดี๋ยวรีวิวมันเกาะนี้นะครับขี้เกียจไปไกลแล้วมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันมี skill เอียงกันบ้างนะครับอ่ะ skill ธรรมดาของมันนะครับฟึบแบบไม่ใช้เอ่อชิไคหรือ Bankai นะครับเป็นประมาณนี้นี่ต่อมาจะเป็นขั้นชิไคนะครับฟึบมาชิไคก็ฟึบนะครับอันนี้เป็น skill แรกนะฮะ skill ที่สองครับฟึบแอบโจมตีระยะไกล skill ที่สามครับฟึบอ่าอันนี้ก็ตบที่พื้นนะครับสร้างออร่า skill ที่สี่ครับฟึบเออเป็นการเอ่อสร้างร่างแยกอีกอันหนึ่งนะครับมาโจมตีแทนเรา เราก็หายตัวไปแบบเอ่อลึกลับนะครับแบบนี้ skill ultimate ครับฟึบเอออันนี้ก็ warp ไปฟันนะครับ damage รุนแรงมากแต่ว่าจะดูค่อนข้างธรรมดาไปนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่ Bankai กันบ้างนะครับฟึบเออ Bankai มามาเริ่มกันที่ skill ที่หนึ่งของ Bankai นะครับฟึบอ่าอันนี้ warp ไปฟันครับเอ้ยคล้ายๆ ulti เลยนะครับอันนี้เหมือนเอา skill แรกมาเป็น ulti นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูรูปแบบของมีดก่อนนะครับว่ามันเปลี่ยนไหมไม่ได้สังเกตเอาใหม่ ปึ๊บ อ่ะก็มันเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแค่วิธีจับเฉยๆแต่รูปแบบมีดนี่น่าจะมันเหมือนเดิมมั้งตีธรรมดาเป็นสีดำครับพอลาแปลง Bankai เอ่อตีแล้วเป็นสีออร่าออกแบบว่า คล้ายๆว่าเราเคลือบฮาคิอยู่ <laughs> แบบนั้นนะครับเออเป็นสีม่วงๆเนาะม่วงๆดำๆอ่ะต่อมา skill สองครับ อืมอันนี้ก็โจมตีระยะไกลเหมือนกันนะครับเหมือนกับเอ่อขั้นชิไคเนาะแต่จะโจมตีชิไคเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับแบบเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเป็นชิไคให้ดูอ่ะอันนี้ skill สองนะครับอ่ะเหมือนกันอ่ะ skill สามครับของ Bankai อันนี้เอออันนี้ก็คืออุ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันลอยขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว มันลอยขึ้นมาเองครับแล้วก็หล่นมันเกิดอีหยังเดี๋ยวอ่ะลอย ลอยอ่ะลอยแล้วแล้วไงต่อเอาลอยได้สองตัวเลยมาอย่างน้อยสร้าง damage ไม่ได้ขอดูที่ลอยได้กี่ตัวอ่ะฟึบอุ้ยเดี๋ยวโอ้โห ไปหมดเลยเดี๋ยว ไหนลองเล็งตำแหน่งดูปึ๊บ อ่าก็คือเป็นเล็งตำแหน่งนะครับว่าจุดจุดไหนจะโดนลอยเนี่ยซึ่งก็สร้าง damage ไม่ได้นะครับแต่น่าจะกำจัดการเคลื่อนไหวของศัตรูได้นะครับเออจำกัดการเคลื่อนไหวอ่ะต่อมา skill ที่สี่ครับปึ๊บ อ่ะพี่ว่า skill สี่น่าจะเป็น heal นะครับเออเพราะว่ามันแปลว่าอาการ รักษานะครับหรือว่าจัดการแผลอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ หลังจากที่ไปแปล translate มานะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill สุดท้ายนะครับขี้เกียจไปเกาะอื่นละอ่ะเกาะนี้ก็แล้วกันนะครับเป็นการเล็งนะครับจากระยะไกลแล้วก็โจมตีนะครับศัตรูเนาะซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเออดูธรรมดาแต่ว่ารุนแรงนะครับฟึบเห็นไหมฟิบเออแบบนี้นะครับสำหรับ skill ultimate ส่วน skill C นะครับเอ่อไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับมันก็ไม่น่าจะใช่อะไรนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรนะครับมันก็ฮิวบาดแผลไม่ได้นะครับหลังจากที่ไปโดนบอสตีมาเมื่อกี้นี้นะครับเอ่อที่ทดลองมาเนาะแอป skill C นี่พี่ไม่รู้จริงๆนะครับว่ามันคืออะไรนะครับมันบุ้มบุ้มบุ้มนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับเออไปแล้วครับ